อันนี้เชื่อเลย
อืม
จะมาก็ต่อเมื่อน้ำลด เจดีย์กลางน้ำครับคุณผู้ชมที่หนองคาย
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอนนี้น้ำที่แม่น้ำโขงฝั่งนั้นเนี่ยลดลงต่ำกว่า1 เมตรหน้าแล้งไง
ก็จะได้เห็น
นี่คุณผู้ชมหลายคนถ้าเกิดว่าจะไปนะช่วงนี้ไปได้เลยแต่ว่าด้วยความที่น้ำโขงค่อนข้างกว้างฝั่งไทยยังลึกฝั่งลาวก็จะตื้น
ครับ นี่ดีคุณโจเคยไปไหม
เห็นไหม มีหาดทรายกลางน้ำไม่เคยไปพี่หนุ่ม
ผมเคยไปแล้วคนเนี่ยพอมีเจดีย์กลางน้ำเสร็จสรรพปั๊บคนก็จะนั่งเรือกันไปแล้วก็ไปไหว้
มีอะไรกินบ้างถามก่อน
ไม่มีอะไรกินแต่ว่าคนไปไหว้เสร็จสรรพสิ่งที่ดีที่สุดคือเราทำมาหากินได้เพราะว่าคนเรือแม่ค้าพ่อค้าเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจชุมชนนี่มองเราเป็นเรื่องมองเป็นเศรษฐกิจชุมชนนะ
เศรษฐกิจชุมชนในท้องถิ่น ก็แสดงว่าปีหนึ่งก็จะไปได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น
ถูกไหมนี่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขายได้พวงมาลัยขายได้ของพันสงพันสีใบสงใบสีขายได้หมด
ขายพงขายพาน แต่ช่วงนี้คนไปเยอะนะเพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำลงเยอะจริงๆคุณผู้ชมครับวัดความลึกได้เนี่ย91
ถูกต้อง ครับ
เซนเห็นไหมไม่ถึงเมตรอ่ะยืนขึ้นมาก็พ้นน้ำแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับการสัญจรทางเรือระหว่างแม่น้ำโขงฝั่งลาวไปฝั่งไทยฝั่งไทยไปฝั่งลาวอาจจะต้องระวังกันมากขึ้นนะครับคือตอนนี้เนี่ยพระธาตุกลางน้ำตรงชุมชนวัดธาตุ
ใช่ ครับ
เขตเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ย พอพระธาตุโผล่ขึ้นมาชัดเจนก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย
เยอะเยอะเยอะ
เพราะว่ามันเป็นวันหยุดด้วยไงคุณผู้ชมครับก็คนก็จะไปไหว้ไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลไม่ได้เห็นตลอดทั้งปีนะ
ครับ
ก็ต้องรอน้ำลดเท่านั้นนะครับคนขับเรือบอกว่า ช่วงนี้นะเอาใครจะไปฟังค่าบริการทางนี้
เออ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 
ถ้าไปคนเดียวฉายเดี่ยวไม่อยากยุ่งกับใครค่าเรือ200 บาท แต่ถ้าเกิดนั่งกันหลายคนจะคิดคนละ20 บาท
อ๋อเอาแล้วเราไปอยู่บนฝั่งแล้วรวมกันหลายๆคนได้ไหมไม่ได้ก็ได้นะ
ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปคนเดียวหรอกแพง
แต่บางคนรีบไงบางคนรีบฉันมาฉันขอไปคนเดียว
หรืออยากทำคอนเทนต์
หรือบางคนก็เอาจริงนะบางคนเขาก็จะแบบ
อยากถ่ายรูป
มีอะไรนะเขาเรียกว่า
อ๋อพิธีกรรมของตัวเอง
เป็นพิธีกรรมของตัวเองแล้วมีบายศรีเขาเชื่อเรื่องของอะไรพญานาคอย่างผมไปไหว้เนี่ยบางคนก็จะไปแบบหมู่คณะบางคนเนี่ยไปคนเดียวไปกับญาติไปกับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำพิธีเพราะว่าที่เขาเชื่อเรื่องของพญานาค
เข้าใจได้ บางคนไม่อยากรอ
บางคนไม่อยากรอออกเรือไปฉันก็มีพิธีของฉันน่ะอะไรประมาณนี้
ออกเรือก่อน 200 บาทนะครับ แล้วนี่ยังไงพอเสร็จปุ๊บเขาต้องเก็บปะ
เก็บ
ดอกไม้พวกนี้ใช่ไหม
เก็บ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 เพราะเดี๋ยวน้ำขึ้นมันก็ไปหมดแล้วไง
ก็ไปหมดนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครอยากจะไปได้เพราะว่าคนเรือบอกว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการขับเรือแต่ว่าไม่เป็นไรครับในพื้นที่มีความชำนาญอยู่แล้วนี่นะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ก็ไปหมด ครับ ไปกันได้นี่เป็นเศรษฐกิจชุมชนนะฮะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้